สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน 2566 ครับวันนี้มีหลายคู่ มาฝากแฟนๆและมีหลายคู่ที่น่าสนใจ นะครับก็วิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่านะครับผมอย่าพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเริ่มจากฟุตบอลไทยลีกกันก่อนเลยนะครับวันนี้มี2คู่เป็นคู่ระหว่างอุทัยกับราชบุรีนะครับแล้วก็ขอนแก่นกับประจวบนะครับเมื่อวานก็พลิกล็อกกันไปนะครับลำพูนกับเชียงรายดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือเชียงรายนี่สถิติทุกอย่างมาดีกว่าลำพูนเยอะมากๆนะครับไปเยือนลำพูนแพ้เฉย <laughs> 1-2 นะครับ วันนี้ครับอุทัยธานีครับเปิดบ้านและการไปเยือนของราชบุรีก็ถ้าดูตามหน้าเสือนะคงไม่น่ามีปัญหาราชบุรียังไงคงจะชนะค่อนข้างแน่ นะครับ และออกมา เสมอ แบบนี้ ชี้ไปที่ ราชบุรีครับผม แล้วก็ขอนแก่นกับประจวบ นะครับโอ้โหข้ามมาไกลมากๆประจวบไปเยือนขอนแก่น นะครับ พีทีประจวบเหนือกว่า 0.5 สเต็ปชี้ไปที่เจ้าถิ่นขอนแก่นจอมเสมอครับ ก็น่าจะยันเสมอประจวบได้ชี้ไปที่ขอนแก่น แล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะครับ อาร์เซนอลเจอสเปอร์นะครับดาร์บี้แมตช์ที่เกลียดกันเข้ากระดูกที่สุดคู่หนึ่งในวงการฟุตบอลอังกฤษ นะครับถึงขนาดโซแคมเบลเคยย้ายไปแบบโดยตรง direct ก็คือเป็นนักเตะของสเปอร์มาก่อน แล้วอยู่ดีๆย้ายไปอาร์เซนอลแบบโดยตรงไม่ได้ผ่านทีมไหนก่อนเลยไม่มีทีมอื่นมาแทรกย้ายไปแบบตรงๆเลย นะครับ ก็ ถึงขนาดทำแฟนสเปอร์โกรธมาแล้วนะครับแทบจะเผาเสื้อทิ้ง นะครับ นั่นแหละครับถึงเกลียดกันจริงๆคู่นี้ นะครับโดยที่วันนี้อาร์เซนอลหรือปืนใหญ่เนี่ยเหนือกว่าไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ นะครับ 0.75 สเต็ปค่อนข้างแพงนะครับ ทั้งที่ฟอร์มที่สูสีกันมากๆนะครับแต่ผมยังเชื่อ ว่าวันนี้ นะครับ คงจะสกอร์สูงแน่ๆ นะประเด็นแรกก่อนเลย ถ้าต่ำหรือสูงเหรอสูงผมว่ายิงรวมกันน่ะอย่างน้อยๆมี3ดอก นะ รวมกัน2ทีมนะครับอาจจะ 3-0 ก็ได้ <laughs> ก็ฝั่งหนึ่งได้ข้างเดียวไปเลยข้างหนึ่งยิงไม่ได้สักลูกเลยก็3ลูกอยู่ดีก็ได้เหมือนกันนะครับก็สองฝั่งรวมกันไง ใช่ไหมล่ะ นะครับมิเคลอาร์เตต้าเจอกับอังเก้ปอสเตโคกูอดีตโค้ชของกลาสโกเซลติกนะครับฤดูกาลที่แล้วยังอยู่กับเซลติกอยู่เลยฤดูกาลนี้มาอยู่กับสเปอร์นะครับ ถึงขนาดแบบ ทีมได้ไปบอลยุโรปตัวเองไม่ไปตามเซลติกด้วยนะโอ้โหเด็ดเดี่ยวมากๆ เหนือกว่า 0.75 สเต็ปชี้ไปที่ อาร์เซนอลครับผมว่าเบียดชนะสเปอร์ได้ 2-1 นะก็ต้องให้เบิร์ใหญ่ไปวันนี้เดอะกันเนอร์น่าจะได้เฮแต่อย่าลืมว่า ประมาทสเปอร์ไม่ได้นะสเปอร์ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ ถือว่าสูสีมากๆแต่ต้องให้ฟันธงจริงๆขอเลือกปืนก่อน ผมว่าได้เล่นในบ้าน แต่ถ้าเป็นเล่นบ้านไก่ผมว่าไก่ <laughs> คือบ้านใครบ้านมันผมว่าน่าจะเป็นทรงนี้นะใครเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นชนะ โอกาสเป็นอย่างเงี้ยสูงมาก แล้วก็ไบรตันบอร์นมัธอะครับไบรตันบอร์นมัธ ไบรตันนี่เหนือกว่าบอร์นมัธ 1.5 สเต็ปชี้ไปที่บอร์นมัธครับแพ้ไม่ถึง นะครับเสมอ ก็ได้หรือบุกชนะไบรตันแบบพลิกล็อกก็ได้ ผมมองว่าไบรตันน่าจะยิงไม่ถึง2ลูกห่าง2ลูกไม่พอไม่น่าได้ เพราะว่าจะเจอทีมที่แบบไบรตันต้องมาเปิดแบบทำตัวเหมือนตัวเองเป็นทีมใหญ่แล้วมาเปิดแรกซึ่งมันไม่เหมือนไม่ง่ายเหมือนตอนเจอทีมใหญ่ที่เรารับและโต้อยู่แล้วอันนี้คือเหมือนเจอทีมเล็กทีมที่อ่อนกว่าเราทีมที่เป็นรองเรา แล้วเราต้องไปบุกใส่เขาแล้วถ้าเขาอุดแน่นๆ ยิงพอยิงไม่ได้แล้วก็อึดอัด เพราะฉะนั้นผมเลือกบอร์นมัธดีกว่า นะครับต่อให้แพ้ก็แพ้แค่ โดนเฉือนๆนะ บุดวิดอ่ะ ไม่ขาดลอย เชลซีกับวิลล่าครับเชลซีกับวิลล่าเชลซีวันนี้เหนือกว่าวิลล่า 0.5 สเต็ปเท่านั้น ชี้ไปที่แอสตันวิลล่าครับ GBD บุกมาสอนบอลเชลซี <laughs> ชนะถึงบ้าน เสมอยังไม่เป็นไรเลย นะครับพูดง่ายว่าวิลล่าได้2มุม ได้หมดได้หมด แล้วก็ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมลิเวอร์พูลเหนือกว่าเวสต์แฮม แน่ๆเพราะได้เล่นในแอนฟิลด์ นะครับ โหแพงเหมือนกันนะลูก กว่าๆเป็นสองสัญชาติ นั่นแหละโอเคก็ ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้แค่เฉือน 1-0 2-1 หรือ 3-2 ชี้ที่คุณคอนเวนแฮมครับ แพ้ครับไม่ได้คะแนน ไม่มีคะแนนติดไม้ติดมือกลับบ้านแต่ไม่ขาด แพ้แบบสูสีวุดหวิดเฉือนโดนเฉือนแค่ประตูเดียว แล้วก็เชฟยูกับนิวคาสเซิล คู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับนิวคาสเซิลแน่นอน นะแต่ว่านิวคาสเซิลมาคือชนะอยู่แล้วแต่แพง มีอีก 0.25 เป็น 1.25 คือดอกจะยืนพื้นลอยถึงว่ารอเติมเลยให้เป็น2ให้ได้ นะครับ ผมว่าวันนี้ นิวคาสเซิลยิงถึง2ดอกพอดี ก็นิวคาสเซิลจะบุกชนะเชฟยู 2-0 หรือ 3-1 แฟนทูนามี่ เดอะแม็กพาย ไม่ผิดหวัง แน่นอน แล้วก็ลาลิก้าสเปนนะครับมีโซเซดากับเคดาเฟ่คู่ที่ผมว่าเสมอ เดี๋ยวดูดิจะทำอะไรแปลกๆอีกเดี๋ยวดูดิจะเสมอชี้ไปที่เคดาเฟ่ครับ แค่ไม่แพ้ก็ได้เฮแล้ว ชนะเสมอก็ได้ แล้วก็ ราโยเบเยกาโนกับเบียร์ไรเอาชี้ไปที่เบียร์ไรเอาเลยครับเกมนี้ถ้าออกมาเสมอคือแบบไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใครใช่ไหม ก็ จัดไปที่เรือดำน้ำสีเหลือง Yellow Submarine กันแล้วกันนะครับ เบียร์เรอัล เมื่อก่อนเขาเรียกว่าเบียร์ริวใช่ไหมแต่ว่าสำเนียงเป็นจริงก็จะเรียกเบียร์เรล มันจะแบบเหมือนกับเขาจะพูดออกมาแล้วเหมือนควบกล้ำจะค่อนข้างชัด แล้วมันจะอะไรเนี่ย ใช่ใช่ เพราะว่าทาง สเปนอะไรอย่างเงี้ยจะพูดรอเรือค่อนข้างชัดอยู่แล้ว เบียร์ริวไม่ เบียร์เรลคือแบบ เรอัลมาดริดอะไรอย่างเงี้ยโหคือแบบโหสำเนียงรอเรือตัวอาร์เนี่ยนะครับค่อนข้างชัด แล้วก็ลาสพามากับแกนาดาครับ ลาสพามากับแกนาดาผมว่าเสมอชี้ไปที่แกนาดา ลาสพามาเหนือกว่า 0.5 สเต็ปก็ต้องแกนาดา เสมอผมว่าเสมอเพราะว่าคู่นี้สูสีมากน่าจะเสมอกัน ใครเป็นฝ่ายที่เป็นรองก็ข้างนั้นไปเลยง่ายๆแล้วก็เบติสคาดิสครับเบติสเกมที่เราเสียศูนย์นิดๆอาจจะเสียความมั่นใจหน่อยๆหลังจากดงมาซ่าถล่มไป 5-0 แต่ก็ต้องยอมครับเพราะว่า ฟอร์มโหดมากช่วงนี้ นะครับเหมือนเขาจูนเครื่องติดแล้ว นะครับ และเบติสเหนือกว่ากาดิสเพียงแค่ 0.5 สเต็ป คือเบติสเคยเจอกาดิสมาหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าพลิกไปพลิกมาตลอด เคยเล่นในบ้านถล่มกาดิส 4-0 และอย่างดีมาแพ้กาดิส 3-5 แล้วก็ชนะกาดิส 1-0 เสมอกาดิส 1-1 แล้วก็แพ้กาดิส 0-2 ชี้ไปที่กาดิสแล้วกัน กลิ่นแปลกๆอ่ะคือเบติสจะดูดีกว่ากาดิสถ้าจะทุกมุมเลยนะ1ได้เล่นในบ้านตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วกาดิสเขาไม่ยืนเขาไม่ถนัด เท่าเบติสแน่ๆ เล่นอะไรนะมานูเอลลุยส์เดโรเปร่า <laughs> เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเบนิโตเบียมาริน เล่นที่บ้านเบติส 2ตัวผู้เล่นอะไรภาพรวมดูดีกว่ากาดิสเหมือนว่าแบบกาดิสดูเป็นรองทางตัวผู้เล่น3โค้ชเบติสก็ดูมีดีกรีกว่าเพราะเป็นมานูเอล เปเยกินี่ กาดิสใครบางทีผมยังไม่จำชื่อไม่ได้เลย นะครับคือดูดีกว่าหมดแต่ว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเหนือกว่าแค่ 0.5 สเต็ปมันกลิ่นแปลกๆที่ไปที่กาดิสแล้วกัน กาดิสจะได้2มุมนะครับ ได้2มุมเลยชนะก็ได้เสมอก็ได้ แล้วก็คู่เอกของค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับลาลิก้าสเปนครับดาร์บี้แมตช์แห่ง กรุงมาดริดนะครับผมแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านและการไปเยือนของเรอัลมาดริดนะครับเดียโก้ซิเมโอเน่เจอกับคาร์โลอันเชลอตติ โหมา เรอัลมาดริดบุกมาเสมอเหรอ โหมาเยือนเขาแต่ว่าเหนือกว่าใน ระดับเสมอ และหมายถึงว่าเสมอยังแทบจะไม่ปลอดภัยชี้ไปที่แอตมาดริด ได้หมดมุมไหนก็ได้ชนะก็ได้เสมอก็ได้ แล้วก็เกาโชเซเรียอานะครับวันนี้มีทั้งหมด5คู่ นะครับ มีเอมโปลีกับอินเตอร์ครับเตะเร็วหน่อยครับบ้านเราอยู่ที่ประมาณ 17:30 น. 5:30 นก็ลงสนามมาแล้ว บ้านเขาเหรอที่อิตาลีเหรอ น่าจะกลางวันแสกๆ 11 โมงหรือเที่ยงอะไรเงี้ย เตะเร็วมากๆ อินเตอร์ครับเหนือกว่า 1.5 สเต็ปแพงเกินไปชิปที่เอมโปลีแต่เอมโปลีก็ล่าสุดก็ไม่ไหวเหมือนกันโดนโรม่ากดไป 7-0 ก็อินเตอร์มีสิทธิ์ยิงขาดเหมือนกัน นะครับแต่ บางทีก็ประหลาดอย่างนี้แหละเกมที่แล้วโดน 7-0 เกมนี้อาจจะ เล่นดีก็ได้ อย่างออนนาบูก็ทำมาแล้วออนนาบูเกมที่แล้วแพ้ฮันโนเวอร์ 0-7 แต่เกมล่าสุดชนะบุก 2-1 ถามว่าเอาไปเปรียบเทียบได้ไหมมันก็ไม่แน่ไง แล้วอินเตอร์1 กว่า 1.5 โห สองสัญชาติอีกแล้ว ครึ่งอีกแล้ว นะครับ ผมว่าเอมโปลีแล้วกัน แพ้ไม่ถึง อาจจะไม่ได้คะแนนเลยแพ้คาบ้านแต่ว่าแพ้ ได้ลุ้นได้เสียว 0-1 1-2 2-3 อะไรเงี้ย ดีไม่ดี3-4 เคยทำมาแล้ว เอมโปลีแพ้อินเตอร์ 3-4 เมื่อก่อนเลยสมัยอินเตอร์มีเอ็กตอร์คูเปเป็นเทรนเนอร์ ใช่ตอนนั้นอินเตอร์บุกชนะเอมโปลี 4-3 ใช่ อาตาลันต้ากับกายารี่ครับ อาตาลันต้าของจันเปียโรกัสเปรินีเจอกับกายารี่ของคาริโอลานิเอรี อาตาลันต้าเหนือกว่า 1.25 สเต็ปชี้ไปที่อาตาลันต้าครับจะยิงกายารี่ขาดเกินกว่า1ประตู เพราะกายารี่ผมดูทรงแล้วน่าจะไม่ค่อยมีอะไรขนาดเล่นในบ้านตัวเองเจออูดิก็ไม่มีอะไรเหมือนกันจึงให้อูดิไปยังเสมอได้ถึงบ้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วอาตาลันต้าคงจะน่าจะยิง กายารี่ได้ไม่ยาก นะครับ เรื่องชนะนี่ไม่ต้องห่วงอ่ะค่อนข้าง เกิน 50% แต่ไม่ได้บอกว่าถึง100นะแค่บอกว่าเกิน 50% และก็อูดิกับฟิออนะครับอูดิเล่นในบ้านเจอฟิออเกมนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าฟิออเองก็ฟอร์มกำลังมาแล้วด้วยถึงแม้ว่าจะเสียท่าโดนอินเตอร์ถล่มไป 4-0 เกมนึง นะครับแต่นอกนั้นนี่พวกเขาไม่แพ้เลยแต่ก็น่าเสียดายเจอเลเช่อ่ะคือแบบนำเลเช่ก่อน 2-0 ยังโดนตีเสมอ 2-2 แต่ไปเยือนเจนัวโอเคบุกถล่ม 4-1 ไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ชนะอาตาลันต้า 3-2 คือพูดง่ายๆว่าเป็นทีมที่ยิงประตูได้ทุกนัด เอ้ยไม่ได้ยิงเติมไม่ได้นี่หว่าแต่เสียประตูทุกนัด <laughs> เกมรับก็ค่อนข้างมีปัญหา คือแลกกันสนุกแน่วันนี้ฟิออเหนือกว่า 0.25 สเต็ปปอปลา2ตัว ชี้ไปที่ฟิออแล้วกันครับบุกไปเฉือนอูดิ1ลูก 1-0 แล้วกัน อูดิ0ฟิออ1ประมาณนี้ครับ เพราะอูดิเองก็ไม่ค่อยคม นี่เล่นมา4เกมยังไม่ชนะใครเลยอูดิ แพ้ยูเว่ 0-3 เกมแรก เสียท่าเสียสุนัขมากไปนิดนึงเกมนั้นโดนเยอะไปหน่อยแต่หลังจากนั้นครับ3เกมหลังไม่พลาดเลยเสมอทุกเกม ก็ไม่ชนะใครอ่ะแต่มันก็ได้คะแนนนะทุกเกม เสมอโฟซิโนเน่เสมอกายารี่แล้วก็เสมออีกทีมนึงอ่ะซาแลโอ้โห3เกมเสมอทีมระดับเล็กๆหมดเลย เจอทีมใหญ่ก็แพ้สบายนะครับนี่ไปเจอทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับฟิออแต่ใหญ่แบบไม่ได้แบบว่าไปลุ้นแชมป์กับเขานะใหญ่แต่ไปพอลุ้นพื้นที่ยุโรป โบโลญญากับนาโปลี นาโปลีบุกไปเหนือกว่าโบโลญญาแค่ 0.5 สเต็ปชี้ไปที่ นาโปลีได้กันครับผมว่าบุกชนะ2-1โบโลญญา1นาโปลี2 รูดี้กาเซีย <laughs> นาโปลี จะอยู่จนครบฤดูกาลนี้หรือไม่ นะครับก็ยังไม่รู้นะครับดูตรงแล้วปอปอแปะแปะไงไม่รู้นะครับ แล้วก็โตริโน่กับโรม่า โรม่าเหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่โรม่าครับจะบุกไปชนะโตริโน่ 1-0 ซึ่งล่าสุดโรม่าชนะ เอาเขาเรียกว่าถล่มเอมโปลีเลยดีกว่า 7-0 เนี่ยเกมเนี้ยน่าจะต่อยอด ได้นะครับในการไปเยือนหลังจากที่เล่นมาช่วงแรกๆโรม่าแทบไม่ชนะใครเลย นะครับพอชนะที่ชนะ 7-0 เลยนะครับ แล้วก็บุนเดสนะครับ2คู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในห้างขายยานะครับไบเออร์ 04 เลเวอร์คูเซ่นนะครับเจอกับไฮเดนไฮม์นะครับน้องใหม่จากลีกา2ขึ้นมาบุนเดสฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก นะครับก็ เลเวอร์เหนือกว่า2สเต็ปถ้วน นะครับ2ดอก2ประตู2ลูกเน้นๆแบบนี้ ชี้ไปที่ไฮเดนแฮมดีกว่า <laughs> ผมว่าแพ้2ดอกพอดี ไม่เสมอตัวเขาเรียกว่าแพ้แบบเสมอตัว2ดอกพอดีชี้ไปที่ไฮเดนแฮมครับดีไม่ดีแพ้ดอกเดียวดีไม่ดีเสมอดีไม่ดี บุกพลิกล็อกชนะเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ก็หลายมุมมากๆเอาไฮเดนไฮม์แล้วกันครับ ถึงแม้ว่าเลเวอร์จะฟอร์มโหดยังไงแต่ว่า ผมว่าเลเวอร์น่าจะได้3คะแนนนะยังไงก็น่าจะชนะแล้วไปกดดันไบเยิร์นมิวนิกต่อ นะครับในการลุ้นแชมป์แล้วก็แต่ว่าเรื่องของแฮนดิแคปอะผมว่า ยังเสี่ยงอยู่มันสูงเกินไป ไฮเดนแฮมฟอร์มเริ่มดีแล้วด้วย นะครับอุตส่าห์บุกไปเสมอดอร์ทมุนด์มาได้ 2-2 เล่นในบ้านชนะเบเมนถึง 4-2 และแฟรงค์ชมิด เขาเรียกว่าตอนนี้มือกำลังขึ้นครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำทีมผลงานได้ค่อนข้างดีดูแล้ว เลเวอร์ก็ไม่ได้จะชนะง่ายๆแน่แล้วผมว่า2ลูกเป็นอะไรที่สูงเกินไปน่าจะเป็นไฮเดนแฮมที่ มีสิทธิ์ไปแพ้2ลูกพอดี แพ้ไม่ขาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แฟรงก์เฟิร์ตกับไฟบวกคู่นี้ดีอีกแล้วครับดิโน่ทอมโมเลอร์แฟรงก์เฟิร์ต เจอกับไฟบวกของคริสเตียนสไตน์ นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่ไฟบวกครับ ไม่แพ้และสกอร์ต่ำเหมือนเดิม ไม่ 0-0 ก็ 1-1 หรือไฟบวกชนะ 1-0 หรือ 2-1 คืออย่างมากอ่ะ3ลูกรวมกัน ยิงน้อยครับคู่นี้ผมว่า แต่สไตล์ของดิโน่ทอมโมเลอร์ที่เน้นเกมรับและเก่งเกมรับจริงๆเห็นแล้วรู้สึกอึดอัดและรู้สึก ต้องพูดเลยว่าขออภัยนะครับเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียว ลุ้นกันหืดจับมากๆนะสกอร์นอกจากจะยิงกันน้อยแล้ว นะครับแล้วยังไม่รู้ว่าจะชนะไหมอีกต่างหากแต่ว่าเห็นเอาตัวรอดมาได้หลายเกมแล้วนะครับลูกชายของเขาท็อปโมเลอร์เนี่ยนะครับดิโน่ท็อปโมเลอร์คุมแฟรงก์เฟิร์ตมาเนี่ยนะครับสกอร์ค่อนข้างเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย 0-0 1-0 1-1 อะไรอย่างเงี้ยคือแบบขุนหนืดตลอด นะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสมี4คู่ครับเลออาร์ฟเจอกับแกงมงฟุตเมตเจอสตาร์สบูกลองเจอกับตูลูสแล้วก็มงเปริเย่เจอกับแรน เลออาร์ฟแกงมงฟุตอะครับ เลออาร์ฟแกงมงฟุตเลออาร์ฟเหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่เลออาร์ฟครับชนะไปเลย ใช่ เม็ดสตาร์สบูก ผมว่าเม็ด นั้นมาเสมอเอาเม็ดครับผม เพราะว่าเกมนี้แล้วเม็ดแตกมากบุกชนะลอง เกมนี้ผมว่าน่าจะต่อยอดได้จะชนะสตาร์สบูกอีกเกมหนึ่งครับ แล้วก็ลองกับตูลูสลองเกมนี้แล้วเสียท่าครับเล่นในบ้านตัวเองแต่ก็แพ้ตูลูส ขอไปแพ้เม็ด0-1นะครับ 0.5 ถึง 1เหรอ ผมว่าลองไม่พลาดแล้วแหละเกมนี้ชนะ คงไม่แพ้2เกมติด แล้วก็มงเปริเย่กับแรนนะครับมงเปริเย่เล่นในบ้านเจอกับแรน มาเสมอ ชี้ไปที่แรนครับ มีสิทธิ์ถึงชนะเลย ใช่ แล้วก็พรีเมียร์ลีกฮอลแลนด์นะครับวาวายกับทเวนเต้สปาร์ตาโรตเทอร์ดัมกับวีเทสอาแจกกับเฟยนูร์ดสโวกับอักมา ซุปเปอร์ลีกตุรกีอันคารากูคูกับฮอนยาสปอร์แชมเปี้ยนชิพอังกฤษสโต๊กกับเฮาซันเดอร์แลนด์กับคาร์ดิฟ ลีกา2เยอรมันไกเซอร์ลอสตอกวิเคราะห์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีดูเซลดอฟกับฮันโนเวอร์แล้วก็โฮไซคิวกับแฮท่า ดูเซลดอฟกับฮันโนเวอร์ครับดูเซลดอฟกับฮันโนเวอร์ดูเซลดอฟเหนือกว่า 0.5 เซฟชิบิตี้ฟอร์ตูน่าดูเซลดอฟครับ เต็งแชมป์ฤดูกาลนี้ของลีกา2เยอรมันก็ต้องเป็นดูเซลดอฟและน่าจะเป็นดูเซลดอฟที่จะชนะ2-1หรือ1-0อะไรเงี้ย ได้อยู่ถึงแม้ว่าฟอร์มฮันโนเวอร์ล่าสุดจะโหดมากๆแต่ว่านั่นมันเกมในบ้านเขาครับอันนี้ไปเยือนดูเซลดอฟน่าจะคนละเรื่อง แล้วก็โฮสไตน์คิวกับแฮท่า น่าจะเป็นแฮท่านะครับที่ฟอร์มกำลังดีและกำลังมั่นใจจะบุกชนะโฮสไตน์คิวได้ เขาไม่ได้เล่นแย่แบบชาลเก้แล้วแหละตอนนี้แฮร์ธ่านี่กำลังมั่นใจนะครับ แล้วก็ ทีมรัฐฮอลแลนด์ นะครับ4คู่ปิดท้ายที่ฮอลแลนด์นะครับเป็นวาวไวกับทเวนเต้มาเหนือกว่า1 step ถ้วนๆชี้ไปที่ทเวนเต้จะชนะ1 step ถ้วนก็ชนะแน่นอนแล้วต่อ2ต่อ3ได้เลยครับ แล้วก็สปาร์ต้าเราจะนำกับวีเทสชี้ไปที่เจ้าถิ่นแล้วกันนะครับ เหนือกว่า 0.5 step จัดสปาร์ต้าไปเลยครับ แล้วก็อาแจกกับเฟนูดโอ้ big match เลยนะคู่นี้แต่อาแจกช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเล่นในบ้านตัวเองเจอมาร์เซยในยูโรป้าลีกยังเสมอ3-3 เพราะฉะนั้นวันนี้ชี้ไปที่เฟนูดครับทีมที่กำลัง ฟอร์ม peak กว่าทางอาแจกเพราะชนะเซลติกด้วย นะครับฟอร์มในลีกอะไรโดยรวมก็ดีกว่าอันดับตารางคะแนนก็สูงกว่า ก็ต้องเฟนูดดิครับจะอาแจกทำไม แล้วก็ตโวกับอักมาอาแซอักมาแล้วกันนะครับเหนือกว่า 0.75 step ก็จัด RZ อักมาหรือ AZ นั่นแหละ แต่ว่าทางฮอลแลนด์เรียกตัว A ว่า R Z ก็คือ Z บางคนจะไปเรียกว่า Z อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะเรียกแต่ว่าถ้าผมให้เข้าใจง่ายๆเรียก Z ไปเลยดีกว่า นะครับ ยังไงครับก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Toze Channel กันด้วยนะครับ TOZECHANNEL สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกับ Daily Soccer ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ